แล้วก็คือจะต้องนั่งเขียน OPD อะค่ะจดประวัติว่าเมื่อกี้เราตรวจเจออะไรบ้างโดยรวมเป็นยังไงนะคะแล้วก็เราทำอะไรกับเขาไปบ้าง
ค่ะ ค่ะ มาแล้วอีกหนึ่ง สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมลองจับตาดูดีๆนะคะ ว่าพี่ลูกโป่งกับคุณหมอจะรับมือกับเคสนี้ยังไงค่ะ
ค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะใจเย็นๆนะประวัติน้องน้องชื่ออะไรอะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ค่ะโอเคค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราเก็บก่อน ค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวหมอรบกวนเอาน้องเข้า
เอาน้องกลับเข้าไป
ใจเย็นนะคะค่ะค่ะ โอเคค่ะ
คุณหมอช่วยจังเลยค่ะ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวใจเย็นนะคะ อีกตัว โอเคค่ะ
เลี้ยงมานานหรือยังคะ
ค่ะค่ะ
แล้วน้องเขากัดหางกันเล่นเหรอคะแล้วได้เก็บส่วนหางมาไหมคะ
อืม ค่ะไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นเนี่ยหมอแนะนำนะคะ
หมอไม่กล้าเข้าใกล้
<laughs> ในกรณีแบบนี้คือหมอว่าอาจจะต้องแยกเลี้ยงแล้วอะค่ะนะคะ <laughs> คนนึงที่หนึ่งอีกคนนึงที่หนึ่งนะคะหมอว่าน่าจะทำได้ง่ายไม่น่ายากส่วนของตรงเนี้ยของหางที่ขาดไปอะค่ะคงจะทำอะไรไม่ได้คงจะต้องคือทำแผลแต้มยาแล้วคงต้องปล่อยให้หางเขาเนี่ยคือเขาเรียกว่าคงต้องปล่อยให้หางเขางอกออกมาเองนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราจะต้องป้องกันไม่ให้เขากัดกันอีกรอบนึงนะคะ
ต้องทำแผลใช่ไหมคะ
ซึ่งสถานการณ์นี้ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ทั้งๆที่ทางทีมงานได้สืบทราบมาว่าพี่ลูกโป่งกลัวจิ้งจกมากๆ ต้องขอปรบมือให้พี่ลูกโป่งและคุณหมอที่สามารถรับมือกับสถานการณ์นี้ได้ เก่งมากๆเลยค่ะ จริงๆแล้วจะบอกว่าวาซาบิก็กลัวจิ้งจกเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
โอเคค่ะอันนี้น้องมาทำอะไรคะวันนี้
มาฉีดวัคซีนค่ะแล้วก็มาปรึกษาหมอเขาเป็นโรคผิวหนังอะค่ะ
วัคซีนใช่ไหมคะ อ๋อค่ะนี่เขากี่เดือนแล้วคะ
2 ครึ่ง
อ๋อ2 ครึ่งยังเด็กมากสั่นด้วย
2 เดือนครึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ รออุณหภูมิเหรอคะหรือว่า
ค่ะ ทีนี้คร่าวๆเนาะคือวัดอุณหภูมิแล้วปกติ
ค่ะ แล้วโรคผิวหนังเขานี่ล่ะคะคุณหมอ
โรคผิวหนังเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องการตรวจจริงๆก็คือเราต้องดูว่า
ตรวจยังไงคะ
ผิวหนังตรงส่วนไหนมีปัญหาแล้วก็อาจจะต้องใช้วิธีการเก็บตัวอย่างนิดนึง อาจจะต้องรบกวนให้น้องลูกโป่งอะค่ะเปิดวัคซีนที่หน้าเคาน์เตอร์นิดนึงนะคะค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวไปเบิกวัคซีนก่อนนะคะ เบิกวัคซีนหน่อยค่ะหมาสุนัขพันธุ์เล็กๆก็อย่างเงี้ยค่ะมันจะแบบว่าน้องเขามันจะเหมือนแบบแต่จะผ่านช่วงแบบว่าเขาเรียกว่า ช่วงหัวเรียวหัวต่ออะไรเงี้ยน่าจะแบบ6 เดือนไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นใครที่จะเลี้ยงหมาพันธุ์เล็กๆนี่ไม่ใช่ว่าอยากจะเลี้ยงแต่ว่าแบบเขาน่ารักนะคะเราต้องเลี้ยงแล้วก็ใส่ใจเขาจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้างั้นวันนี้เราอาจจะ
ค่ะก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะกับการ ช่วยน้องหมานะคะเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์ในวันนี้นะคะคุณหมอคะหนูเป็นยังไงบ้างคะใช้ได้ไหมคะ
ค่ะ ใช้ได้เลยถือว่าค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ ก็วันนี้นะคะลูกโป่งก็ได้รับความรู้ดีๆมากมายเลยนะคะในการช่วยน้องหมานะคะไม่ว่าจะเป็นการวัดอุณหภูมินะคะเช็ดหูเช็ดตานะคะซึ่งแต่ก่อนนี้เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะวันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่ให้ความรู้ในวันนี้นะคะแล้วก็วันหลังเดี๋ยวจะมาช่วยอีกนะคะ
เต็มใจเต็มที่เลย
ขอบคุณมากค่ะก็อย่างที่เห็นนะคะอาชีพผู้ช่วยสัตวแพทย์นะคะก็เหมือนเป็นการช่วยเหลือน้องหมานะคะแล้วก็ใช่ว่าจะมีน้องหมาที่โชคดีแบบนี้ทุกตัวนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะลูกโป่งมีน้องหมาหนึ่งตัวนะคะที่เรียกได้ว่าโชคดีที่สุดในโลกใบนี้เลยนะคะแต่ว่าเขาจะโชคดียังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะน้องหมาที่เรากำลังเห็นนี้นะคะก็มีชื่อที่โดนตั้งให้ใหม่นะคะว่าน้องแพทริกนะคะโดยสมาคมมนุษยธรรมแห่งประเทศสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งน้องหมาแพทริกนี่นะคะเป็นลูกผสมพิกบูที่ถูกทารุณกรรมอย่างรุนแรงเลยนะคะแล้วก็ถูกทิ้งลงในถุงขยะอย่างโหดร้ายมากเลยนะคะที่ใต้อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะคะในอเมริกาแต่โชคดีมากๆเลยนะคะที่มีคนมาพบเข้าแล้วก็รีบนำแพทริกเนี่ยนะคะไปรับการรักษาอย่างเร่งด่วนเลยนะคะที่ The Garden Street นะคะ Veterinary ในเมืองทิลตันฟอลส์โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งได้ช่วยชีวิตเจ้าแพทริกนะคะโดยกล่าวว่าเจ้าแพทริกเนี่ยนะคะฟื้นหลังจากที่หยุดหายใจไปแล้ว1 ชั่วโมงก่อนหน้านั้นและข่าวที่แปลกและน่าสลดใจนี้ก็ส่งผลให้คนที่รักสัตว์ทั่วโลกนะคะโกรธเป็นอย่างมากพวกเขาก็เลยบริจาคเงินจำนวนมากนะคะเพื่อช่วยเจ้าแพทริกนี้ให้หายเป็นปกติในเร็ววันทางสมาคมมนุษยธรรมนะคะจึงร่วมกันสร้าง Facebook ให้กับเจ้าแพทริกโดยให้คนทั่วโลกเนี่ยเข้าไปให้กำลังใจและติดตามดูอาการของเจ้าแพทริกได้เลยตลอดเวลานะคะที่ facebook.com/thepatrickmiracle นะคะก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจเจ้าแพทริกกันเยอะๆนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็ลูกโป่งดีใจมากๆเลยที่ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์ในวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณโรงพยาบาลสัตว์สุวรรณชาติที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำในวันนี้นะคะแล้วก็นี่ค่ะเสื้อผ้าสวยๆนะคะจากโรซาริสนะคะของพี่กุ๊กไก่ AF2 เรานี่เองค่ะ หมุนหนึ่งรอบบ๊ายบายค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าน้องวาซาบิสนุกมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ทั้งช่วยลุ้นช่วยเชียร์พี่ลูกโป่งแถมยังต้องคอยช่วยดูแลคนไข้อีก ต้องขอบอกว่าการเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์เนี่ย สนุกและได้สาระด้วยนะคะ ตอนนี้น้องวาซาบิกับพี่ลูกโป่งต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่คราวหน้า จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ต้องคอยติดตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
หมอก็ตกใจ
หมอก็ไม่รู้ หมอก็อะไร เข้าไปในกระเป๋าพี่แล้วแหละมูมูมิมี่เนี่ยทีมงานกรี๊ดสาวแตกกันหมดเลย ผู้ชายกรี๊ดกันลั่นห้องเลยทีนี้